มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สภาพอากาศวันนี้กรมอุตุเตือนร้อนจัดระวังพายุ สามสิบเอ็ด จังหวัด อันตรายฝนฟ้าคะนองและมีลมแรงค่ะ กรมอุตุรายงานวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ห้านาฬิกาลักษณะอากาศทั่วไป พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อน เข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะคะ ขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัด โดยหลีกเลี่ยงการทำงานหรือการประกอบกิจกรรมในที่โล่งแจ้งเป็นระยะเวลานานไว้ด้วยค่ะ สำหรับคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเคลื่อนเข้าปกคลุมทางด้านภาคเหนือตอนบน ในขณะที่ลมตะวันตกเฉียงใต้และลมใต้พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนค่ะ ทำให้บริเวณดังกล่าวจะมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกรรโชกแรงแล้วก็มีลูกเห็บตกบางแห่งนะคะ ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกรรโชกแรงไว้ด้วย สำหรับลมตะวันตกเฉียงเหนือพัดปกคลุมทะเลอันดามัน โดยมีลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ ทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ชาวเรือควรหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วย อันหนึ่งในช่วงวันที่ สามถึงห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจะเคลื่อนผ่านภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะคะ ส่วนในช่วงวันที่ หกถึงเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีแนวสอบของลมตะวันออกเฉียงใต้และลมใต้พัดปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกภาคกลางแล้วก็ภาคเหนือตอนล่างค่ะ ขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดทำให้บริเวณดังกล่าวมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นหลายพื้นที่ โดยมีพายุฝนฟ้าคะนองลมกรรโชกแรงแล้วก็ลูกเห็บตกบางแห่งรวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ จึงขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนค่ะ โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงนะคะสำหรับเกษตรกรเตรียมการป้องกันระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรและอันตรายต่อสัตว์เลี้ยง ฝุ่นละอองนะคะ ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีการสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงค่อนข้างสูงค่ะ เนื่องจากลมที่พัดปกคลุมมีกำลังอ่อนและการระบายอากาศบริเวณดังกล่าวอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ดีมากนัก พยากรณ์อากาศภาคเหนืออากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่กับมีลมกรรโชกแรง และมีลูกเห็บตกบางแห่งค่ะ ส่วนมากนะคะบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบแปดถึงสี่สิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ กับมีลมกรรโชกแรงและก็ลูกเห็บตกบางแห่งค่ะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร นครราชสีมา และอุบลราชธานีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบเก้าถึงสี่สิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ ภาคกลางอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่กับมีลมกรรโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี และกาญจนบุรีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่กับมีลมกรรโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดปราจีนบุรี จันทบุรี แล้วก็จังหวัดตราดค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบหกถึงสี่สิบสอง องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกอากาศร้อนโดยทั่วไป โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่นะคะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา และนราธิวาสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียสค่ะ ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกอากาศร้อนโดยทั่วไป โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบหกถึงสี่สิบ องศาเซลเซียสค่ะ ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ